ค่ะช่วงที่ว่างค่ะช่วงที่ว่างก็จะเหมือนแบบ ว่างตรงกันปุ๊บเอาและหาเพลงเต้นเหมือนแบบทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายๆคนก็บอกว่าเออน่ารักดีตลกดีแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็สนุกดีที่แบบเอ้ยได้ทำได้เต้นเพราะว่าชอบอยู่แล้วด้วยค่ะเหมือนแบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถ้ามีเวลาก็อยากเรียนเพิ่มนะคะเหมือนแบบพัฒนาแบบ skill ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยที่มันความยังไม่มีเวลาก็เลยแบบได้แค่แบบเอ้ยแกะท่าเต้นสนุกสนุกขำๆกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็คือเป็น เล่นในแอป TikTok อะค่ะเพราะว่ามันก็จะมีเพลงให้เราเลือกมีท่าให้เราดูหลากหลายเออเราชอบเพลงนี้เราชอบท่านี้เราก็ดูจากของเขาแล้วก็เต้นตามเขาค่ะน้องคือแบบไม่ได้เรียนเต้นเลยนะคะแต่ว่าพรสวรรค์ล้วนๆคือเก่งมากคือที่เห็นเนี่ยคือน้องเป็นคนแกะท่าแล้วคือมาสอนพี่นะคะพี่คือตามน้องแล้วให้น้องดูด้วยว่าตรงนี้พี่เต้นดีหรือยังเอาพี่ตรงนี้ไม่ได้พี่ต้องแก้ก็คือเป็นหน้าที่น้องสาวหมดเลย <laughs> เรามีหน้าที่แค่แบบโอ้เป็นเพื่อนเล่นถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆอยากนะคะคือแต่ท้ายที่สุดก็คือต้องดูว่าน้องอะอยากไปทางไหนคือถ้าน้องชอบแล้วก็ support เต็มที่ไม่ว่าด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่อยากให้ทิ้งเพราะว่าหนูรู้สึกว่าน้องแบบเต้นเก่ง ทั้งที่ไม่ได้เรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูได้ยกหน้าที่นั้นให้พี่เคนไปแล้ว <laughs> คือหนูแทบไม่มีเวลาเลยค่ะก็จะเป็นพี่เคนที่แบบคอยจัดการคอยดูแลซะส่วนใหญ่ค่ะ ใช่ก็ดูแค่แบบอ๋อนี่สวยแต่หน้าที่ในการเพาะในการตัดก็จะเป็นหน้าที่ของพี่เคนไปหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้หาเยอะเท่าช่วงแรกแล้วค่ะค่อยๆเลี้ยงไปรอดูมันโตไปค่ะ
Fuck the whole damn up. Little bitch really fuck it up. On a handstand doing tricks, fuck it up. If you ain't from that game, you get hit with these slugs. 8 point stand, little bitch, fuck it up on that.